รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนวันนี้ชาวนาผู้ใช้น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่สิบลพบุรีเป็นอย่างไรไปดูกันนะ <laughs> จะบอกให้
น้ำมี
ดีใจ
เห็น เธอเดินผ่านนาของฉัน ผ่านทางนี้
สำนักงานชลประทานที่สิบ
ยินดีรับใช้
ผ่านไปที่อำเภอบ้านหมี่ของจังหวัดลพบุรีซึ่งอยู่ในเขตของสำนักงานชลประทานที่สิบเลยคุยกับชาวนาที่อยู่ย่านนั้น
สิบเจ็ดไร่ลงทุนคุ้มกันไหม
ถ้ามันได้เต็มไม่เต็มหน่วยก็คุ้มครับ
น้ำนี่ชัวร์เลย
ครับชัวร์น้ำ น้ำดีครับ
น้ำดีนะ
ครับ
ผิดกับปีที่แล้ว
ครับปีปีแล้วไม่ได้ทำครับไม่มีน้ำ
และนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พึ่งการบริหารจัดการน้ำของสำนักงานชลประทานที่สิบ
ปีนี้มั่นใจน้ำไหมครับ
มั่นใจ
ทำกี่รอบแล้ว
รอบที่สอง
นาปรังรอบสองแล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวสุดท้ายก็เป็นนาปี
นาปี
ดีใจไหมครับที่มันมีน้ำแล้วเราได้ทำได้บ่อย
ๆดี
เนาะ
ครับ
โชคดีที่ทุกคนทำนาอยู่ในเขตชลประทานแต่เขาก็ขอฝากบางปัญหามาด้วย
ปีนี้ข้าวดีไหม
ว่าจะดีแล้วครับ
ปีที่แล้วน้ำหายากกว่า
ยากกว่าครับ
ปีนี้น้ำท่าดี
ดีครับขอให้ทำนาปังด้วยครับ
สิ่งที่ไม่ดี
คลองมันรกครับอยากให้เขามาลอกคลองให้ครับ
ของส่งน้ำเนี่ยมันมันรกน้ำก็มาไม่ค่อยสะดวก
ครับผม
น้ำกับเกษตรกร
จะต้องอยู่คู่กัน
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าถ้ามีน้ำมีนามีข้าวปลาอาหารมีการจัดการที่ดีชาวบ้านก็สุขีสุขีขอรับ
ดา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 เพลงนี้ชื่อว่าแต่แดดดำ
ชาวนาของไทย มีกินมีใช้มีเกียรติด้วยจอมขวัญ ไอ้ที่ว่าจนหมดแล้วหมดกันชาวนาบ้านฉันมีแต่คนรวยรวยชีวีไปได้สวยแล้วชาวนาไทย ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณไม่ว่ารวยจนทุกคนต้องใช้น้ำสำนักงานชลประทานที่สิบลพบุรีบอกว่าเรื่องนี้เต็มที่นะ <laughs> จะบอกให้ไปต่อกันอีกตอน ตอนห้าแสนล้านบาทต่อปีธุรกิจแอร์ในบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรี
ยังไงยังไง
เราก็ขาดแอร์ไม่ได้
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็น ใจบ้าง
โดยเฉพาะแอร์ไทย
สตาร์แอร์
ในงานเลี้ยงสังสรรค์ดีลเลอร์ประจำปีของผู้ผลิตแอร์รายใหญ่และเป็นแอร์สัญชาติไทยฝีมือคนไทยล้วนๆคือสตาร์แอร์มีดีลเลอร์เข้ามาร่วมงานกันมากมายทั้งประเทศ
ลูกค้า
อ๋อพึงพอใจมากครับเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของร้านผม
ขายมาเกือบสามสิบปีอ่ะคุณภาพดีแข็งแรง
ส่วนมากผมก็เข้างานราชการเยอะด้วย
คนไทยต้องช่วยคนไทย
ครับผม
ขณะที่ผู้ผลิตแอร์ไทยเข้าใจธุรกิจแอร์ในบ้านเราทุกยี่ห้อทั้งสัญชาติไทยและของต่างประเทศ
ธุรกิจเครื่องปรับอากาศประเทศไทยต่างชาติมาลงทุนเยอะถือว่าผลิตในประเทศไทยจีนหลายล้านชุดมากต่างประเทศไอดีผลิตอยู่แล้วตอนนี้น่าจะทวีคูณเป็นเท่า หลายเท่าสองเท่าสามเท่า
มูลค่าของธุรกิจแอร์ในบ้านเราไม่น้อยกว่า ห้าแสนล้านบาทมีทั้งของคนไทยและของต่างชาติเข้ามาลงทุน
สี่แสนล้านแล้วสมัยก่อนต่างชาติเข้ามาผลิตในเมืองไทยมากขึ้นเราต้องเป็นพันธมิตรมี connection การค้าจับมือแข็งแรงไปด้วยกัน
สตาร์แอร์แอร์คนไทย
มันมาเกินฝันเราฝันว่าอยากได้แค่นี้มันมาแบบมาก
เรามั่นใจ
แอร์ไทย
แอร์ไทยคนไทยทำ
สุดฝีมือ
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเม็ดเงินจากการลงทุนและการขายแอร์เหล่านี้มีส่วนสนับสนุนให้วงจรเศรษฐกิจของไทยลื่นไหลได้ระดับหนึ่งขอรับ
ขอให้แอร์ไทยจง จง โดยเฉพาะสตาร์
มามามาโอกันดาได้มาเมืองนนท์ดีใจจนสุขล้นโอเมืองนนทบุรีผู้คนเขาเข้มแข็งขยันเต็มแรงกันล้นปรีเมืองนนท์จึงมีของดีเชิญครับน้องพี่เชิญรีบมาดู
<laughs>
ข่าวดีๆกับพี่คำรณโลกยิ่งร้อนขึ้นแอร์ยิ่งขายดีจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรี
โอเมืองนนทบุรีผู้คนเขาเข้มแข็งขยันเต็มแรงกันล้นปรีเมืองนนท์จึงมี